สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวทุกท่านวันนี้มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานจังหวัดชัยภูมิเนาะครับ วันนี้มารีวิว ไม้อกว่าว จุฬาเนาะครับผมแบบ ส่วน4บวกเนาะครับอันนี้ เป็นไม้ล้านหรือว่าการล้านเนาะครับผม นี่สร้างกับสิแกะลายเนาะครับ แกะลายใส่ช่วงท้ายไม้อกเนาะครับด้านล่างเนาะครับ แกะลายครับตามที่ช่าง มักทางจินตนาการไปเนาะครับเพื่อจะ เพิ่มน้ำหนักด้านล่างของ ว่าวจุฬา นะครับผม เพราะว่าส่วนซี นี่ด้าน ท้ายนี่สีสั้นเนาะครับหัวสียาวนะครับ คือการแกะลายนี่คือว่า ให้น้ำหนัก มัน เพิ่มด้านหลัง นะครับแล้วก็เฮ็ดให้ไม้อกช่วงถัดมานี่มัน หน่อยลงเนาะครับให้เบิ่งแบบ สมดุลกันเนาะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของ ว่าวขึ้นมาอีกเนาะครับความสวยงามเด่นเลยครับผม อันนี้ก็เป็น ช่วงกลางเนาะครับช่วงกลางไม้อกก็สิเป็นสี่เหลี่ยม ครับสร้างให้ความแข็งแรง ตรงนี้คือว่าว่าวเขาต้องใส่สนูต้องรับน้ำหนักขั้นสนูได้เนาะครับแล้วก็บ่ให้ไม้อกมัน โน้มไปด้านหน้าถ้าโน้มไปด้านหน้าว่าวสิเฮ็ดให้ว่าว พับลงเนาะครับผม แล้วก็ช่วงจากปีกบนมาเนาะครับก็จะเป็นเหลาเลี้ยว กลมเลี้ยวเนาะครับกลมเลี้ยวมาแล้วก็ช่วงปลายก็จะเป็น แกะเป็น หัวขุนเนาะครับผม หัวขุนแกะลายใส่อีกเนาะครับ พอเพิ่มความสวยงามขึ้นมาเนาะครับ เพราะว่าถ้าไม้อกเฮ็ดแบบ ธรรมดาตรงๆธรรมดาเนี่ยก็เฮ็ดให้ วาวมันหัวทิ่มเนาะครับถ้าเราเฮ็ดแบบ ให้มันแอนเนาะครับ แอนไปด้านหลังนะครับ ให้แอนไปด้านหลังวาวก็สิร่อนเนาะครับ เวลาลงก็สิลงแบบ ร่อนลงเนาะครับแล้วก็เอาถึงมือง่ายเนาะครับผม ก็เซฟวาวเขาได้นะครับ ปัญหาวาวจุฬาติดสนูวาวจุฬาอีสานเฮาคือหัวเสียบกันเนาะครับ แต่ก่อนก็เป็นมาแต่ใดเนาะครับแก้ไขยากนี่ครับแต่ว่าผมได้ทดลองแล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเนาะครับ ให้ไม้อกแอนไปด้านหลังเนาะครับแบบนี้เนาะครับ วาวก็สิร่อนเนาะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำเนาะครับหรือได้ผล 100% เนาะครับ ผลดีมากครับ ก็เฮ็ดมาหลายโตแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เลย เอามาฝากพี่น้องชาวว่าวเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะครับ และสร้างก็สิเน้นความสวยงามความละเอียด ครับของไม้ของโครงวาล์วนะครับโครงวาล์วต้อง สวยงามแข็งแรงนะครับผม นะครับ ก็แบ่งเป็น4ส่วนนะครับ จากปลาย ไม้โอกมานี่ก็1ส่วนนะครับผมก็จะขีดไว้2ส่วน3ส่วน4ส่วนนะครับ ครับจากปลายไม้โอกมาจากด้านล่างมา1ส่วนก็จะเป็นปีกล่างนะครับ จากปีกล่างไป สุดปลายไม้โอกแล้วก็แบ่งครึ่ง ก็จะได้ จุดมัดปีกบนนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นหัวนะครับผม การให้น้ำหนัก ไม้อกก็คือว่าเราแบ่งช่วงครึ่งของ ปีก บนปีกล่างนะครับแบ่งครึ่งเลยครับแล้วก็มือกระชั่งเบิ้งสั่งเบิ้งนะครับ สั่งเบิ้งให้มีน้ำหนัก ไปด้านท้ายวาล์วนะครับประมาณจากกลางปีกมาอยู่ประมาณ1 เซนติเมตรนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ1 เซนติเมตรนะครับให้มันขนานกับพื้นเลย จากกลางปีกวาล์วลงมาหาไอ้ ปลายไม้อกด้านล่างนะครับ ถ้าเราสร้างตรงกลางมันก็สิให้หนักมาด้านนี้นะครับด้านท้าย ครับหรือเฮ็ดให้หัวเบาแล้วเราก็ท่วงสนูได้ครับตาม ความยาวของปีกได้เลยครับผม เป็นสูตรของผมเองนะครับ คือแบบนี้มันสิง่ายในการเฮ็ดว่าวจุฬานะครับบ่ต้องไปกะนะครับ เป๊ะๆเลยครับผม การพัฒนาขึ้นมานะครับผมของสร้างนะครับ นี่นะครับความสวยงามเน้นเลยครับความละเอียดสวยงาม ครับของไม้อกครับผม คลิปนี้ถ้าผู้ใด <coughs> มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็บอกต่อกันไปเนาะครับเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับจากสร้าง ครับที่เฮ็ดว่าว เป็นอาชีพเฮ็ดว่าวประจำเนาะครับผม สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดเนาะครับผม คลิปนี้ก็มานำเสนอพี่น้องชาวว่าวแค่นี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของสร้าง คือเก่าเนาะครับผมคลิปนี้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับผม